คุณผู้ชมคะเรื่องความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรน่าอวดแต่ว่าสิ่งหนึ่งต้องทำก่อนก็คือเรื่องของการยอมรับความเป็นจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำประเทศอย่างสหรัฐเดี๋ยววันก่อนเขาก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะบอกว่าจริงๆแล้วทหารของกัมพูชาน่าจะสูญเสียเนี่ยประมาณสัก 2,000 นายค่ะซึ่งสอดคล้องกับทางการไทยก็บอ
It's a long time, 35 years.
กว่า
Peace summit between Armenia and
ทหารกัมพูชา เนี่ยเสียชีวิตประมาณ 3,000 นายนะคะ
Azerbaijan. It's really
อ้างอิงคำพูดนี้จากสำนัก ข่าวพนมเปญโพสต์ค่ะของกัมพูชาเองค่ะ
a great thrill for me.
ที่ลงคลิปคำ
I love
แถลงของประธานาธิบดีโด
seeing good people get together, and that's what you have.
นัลด์ทรัมป์
You have two great leaders.
ระหว่างการแถลงข่าวลงนามข้อตกลง
I want to congratulate these two visionary
ร่วมกับผู้นำอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนีย เมื่อวันศุกร์ที่
people, Prime Minister
8 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยทรัมป์เนี่ยพูดถึงปณิธานสูงสุดคือการนำพาสันติภาพและก็เสถียรภาพมาสู่
Pashinyan and President Aliyev
โลก
for coming to Washington.
และ เขาบอกว่าโค้ดที่เป็น
And then, of course, you would say
ประเด็นที่มีการพูดถึงเหตุปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาว่าแค่เริ่มต้นก็มีคนตายแล้วกว่า 2,000 คนตามแนวชายแดนซึ่งก็มีข้อมูลที่ขัดแย้งเพราะที่ผ่านมาจำกันได้ไหมคุณผู้ชมกัมพูชาเนี่ยได้มีการพูดโดยนี่แหละค่ะคนนี้พลโทหญิงมาลีเนี่ยเป็นคนพูดเองว่าทหารเสียชีวิตจากการปะทะกันมีเพียงแค่ 5 นายเท่านั้นเขาบอกแบบนี้ค่ะถ้าจะให้นับตัวเลขความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงนะอ้างอิงจากฝ่ายไทยง่ายๆสุดก็คือมีตัวเลขรายงานยอดเป็นประจำทุกวันอย่างล่าสุดศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 2 รายงานสถานการณ์เมื่อวานนี้ว่ามีพลเรือนเสียชีวิต 14 คนทหารเสียชีวิต 16 นายถ้านับตัวเลขก็เสียชีวิตประมาณ 30 คนนะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขความสูญเสียนะอย่างที่ทรัมป์บอกไปว่า 2,000 คนชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นตัวเลขรวม 2 ประเทศทั้งทหารและพลเรือน และไม่ใช่แค่กัมพูชาที่เดียวนะครับอันนี้มีเกร็ดอยู่นิดหนึ่งคุณผู้ชมครับคือจากแตกต่างจากความหมายที่แม่ทัพภาคที่ 2 บอกกับสื่อไปเมื่อวันก่อนครับที่บอกตัวเลขความสูญเสียของกัมพูชาเนี่ยคือ 3,000 รายคำว่าสูญเสียในทางทหารไม่ได้หมายถึงเสียชีวิตอย่างเดียวนะครับแต่จะนับรวมถึงบาดเจ็บและสูญหายเข้าไปด้วยอย่างกรณีของไทยถ้าเกิดนับตัวเลขความสูญเสียโดยดูจากข้อมูลนี้จะเท่ากับว่าไทยมีตัวเลขความสูญเสียอยู่ที่300กว่ารายครับหรือแค่ประมาณ1ใน4ของตัวเลขรวมหรือพูดง่ายๆอีกกว่า 1,600 ชีวิตไม่รู้ว่าอยู่หรือตายความสูญเสียของฝั่งกัมพูชานั่นเองนะครับและผลจากการแถลงโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เริ่มทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาตั้งคำถามขึ้นมาบ้างแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาสูญเสียไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
จากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณสจีบอกไปคือกัมพูชาเขาแถลงอย่างเป็นทางการว่าทหารเสียชีวิต5นายแต่เราเนี่ยก็ส่งศพทหารกัมพูชากลับคืนไป12นาย
ใช่วันนั้น
ตรงนี้ก็17นายไปแล้ว
ใช่แต่วันนั้นเขาก็ยอมรับแล้วนะว่าเป็นทหารของเขาที่เราส่งกลับไปอีก12นายก็รวมแล้วก็17แล้วนี่
ครับ
แต่จู่ๆมาวันหนึ่งเขาบอกว่าทหารทั้ง12นายไม่ใช่คนของเขาเอาแล้วยังไงดิฉันงงกับเขานะและทีนี้คุณผู้ชมคะทางนายสมรังสีแกนนำนักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชาที่ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศก็มีการออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา คือตั้งคำถามเลยว่าหลังจาก 28 กรกฎาคมตามเวลาหยุดยิงกองทัพกัมพูชาควบคุมพื้นที่ใดได้บ้างจำนวนผู้สู้รบแนวหน้าและพลเรือนชาวกัมพูชาที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บคือเท่าไหร่กันแน่จำนวนครอบครัวชาวกัมพูชาที่พลัดถิ่นจากการสู้รบและก็จำนวนแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับเข้าประเทศรัฐบาลเองก็ควรที่จะให้การช่วยเหลือทั้งเรื่องของการจ้างงานการบรรเทาภาระหนี้สินหรือไม่นี่ก็เป็นคำถามตัวโตๆนะคะและที่สำคัญมีภาพการ์ตูนล้อเลียนด้วยนะเป็นภาพผีทหารกัมพูชารายล้อมอยู่รอบๆเตียงของสมเด็จฮุนเซนภาพนี้คุณกาย พร้อมกับข้อความภาษากัมพูชาว่าฮุนเซนชดใช้ชีวิตคืนให้ทหาร โอ้ดูดิเห็นแล้วไม่รู้ว่าเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็
เหมือนกับว่าทหารเนี่ยคือเอาชีวิตของตัวเองแลกไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
คิดดูดิฮะการสูญเสียการพลีชีพชายแดนแต่ผู้นำซดกาแฟแบรนด์ดังตีกอล์ฟแบบนี้นะครับแน่นอนว่าสมเด็จฮุนเซนเองก็มีการตอบโต้เรื่องนี้กลับไปเช่นเดียวกันผ่าน Facebook นะครับใจความเริ่มต้นด้วยการอ้างความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรุกรานของไทยทั้งโรงเรียนวัดบ้านเรือนประชาชนรวมถึงปราสาทโบราณที่อ้างว่าถูกทหารไทยยิงถล่มโดยเฉพาะปราสาทพระวิหารครับบีบบังคับให้ประชาชนหลายหมื่นครอบครัวต้องละทิ้งบ้านเรือนและกลายเป็นผู้ลี้ภัยสงครามแล้วพูดถึงชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ออกมาชื่นชมกองทัพไทยว่าเขาเป็นมนุษย์หรือสัตว์เขารักชาติหรือทรยศชาติครับขอให้พี่น้องทุกท่านรับฟังและคิดด้วยตัวเองฟังแบบนี้ก็น่าจะหมายถึงนายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาที่ลี้ภัยในต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็ยังบอกด้วยว่ายินดีให้ใช้เพจทางการของผมที่มีผู้ติดตามกว่า15ล้านคนเพื่อช่วยเผยแพร่คำพูดความจริงนะตามที่แนบมานี้ครับนะ
ค่ะ และอะไรที่ทำให้สองคนนี้เขาโต้กันอย่างดุเดือดคุณผู้ชมคะ
ครับ
หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่1อธิบายค่ะคุณผู้ชมอธิบายกับคุณกาย
ใช่ครับเนี่ยเมื่อวานนี้ในรายการถกไม่เถียงเนี่ยนะครับท่านพลเอกรังสีกิตติยานทรัพย์นะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจและก็อดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่1เนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า สมรังสีเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญของฮุนเซน
ค่ะ
และระแวงว่าสมรังสีจะเข้ามาล้มอำนาจตัวเองครับ
เขากลัวว่าสมรังสีเนี่ยจะเข้ามาล้มเขา เพราะสมรังสีเนี่ยเที่ยวไปล็อบบี้ชาติตะวันตก
ครับ
ว่าถ้าเกิด เอาฮุนเซนออกเอาเขาเข้ามาเป็นเนี่ยอยากได้น้ำมันในอ่าวไทย อยากจะ เอามาเป็นฐานทัพเนี่ยสมรังสีให้หมด
ครับ
พอฮุนเซนรู้ฮุนเซนก็เลยล็อบบี้เลยบอกว่าที่สมรังสีให้เขาให้ได้หมด
อ๋อ
มันเลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไงครับ
ครับครับ
นะผมนึกบอกว่า ฮุนเซนตัดสินใจเนี่ยภายใต้ ผลประโยชน์ของตัวเอง
ไม่คิดถึงประชาชนชาวกัมพูชาของตัวเองเลย
ถูกฮะนี่ครับเขาถึงจะนำพากัมพูชาเข้าสู่สงครามไง
ทางพลเอกรังสีบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้สมเด็จฮุนเซนเทหมดหน้าตักแล้วครับ
ค่ะ
ไทยเราเองต้องเตรียมแผนรับมือและตอบโต้ทันทีที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงต้องจิ้มที่หัวใจฮุนเซนเช่นนะเขาโจมตีเรามาแล้วต้องตอบโต้ไปยังฐานทัพทางทหารตอบโต้ไปยังบ่อนการพนันกัมพูชาครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทางฮุนเซนเนี่ยแล้วก็รัฐบาลของเขาต้องตอบให้ได้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำนวนทหารที่เสียชีวิตรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดที่ตามแนวชายแดนเนี่ยตกลงแล้วคุณจะเอายังไงกันแน่แบบนี้จริงใจในการที่จะแก้ปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ไอ้เรื่องหยุดยิงก็ว่ากันไปแต่ว่าเรื่องนี้คุณต้องแก้ด้วยนะไม่นั้นทหารของเราได้รับบาดเจ็บอีก
แล้วกัมพูชาละเมิดข้อตกลงเกือบทุกอย่างเลยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ